สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Do Again ปี 19 โอเค ไหนๆ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรัก วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องหนึ่ง ที่แสดงภาพของความรักออกมาได้ดีที่สุด เชิญพบกับเรื่อง แคนาด ด้วยรักและผูกพัน เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเรียนม.ปลายปี 3 ที่มีชื่อว่าโอกาซากิโทโมยะ เขาเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนและมีปัญหากับทางบ้าน ในวันเปิดเทอมวันแรก ระหว่างทางเดิน เขาได้พบกับเด็กผู้หญิงท่าทางแปลกๆ เธอมีชื่อว่าฟุรุคาวะนางิสะ เธอเป็นรุ่นพี่ของเขาซึ่งซ้ำชั้นมาจากปีก่อน เพราะว่าร่างกายของเธอไม่ค่อยแข็งแรง ทำให้ต้องหยุดเรียนบ่อยๆ ผลสุดท้ายเวลาเรียนของเธอก็ไม่พอจนต้องซ้ำชั้น โดยที่โทโมยะได้พูดให้กำลังใจนางิสะเกี่ยวกับการตามหาความฝันของตัวเอง จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มสนิทกัน โดยมีตัวละครอีกหลายคนที่มาเป็นตัวแปรต่างๆในเรื่อง ในขณะเดียวกัน ก็มีฉากสลับเป็นเหตุการณ์ของอีกโลกหนึ่ง โลกมายา ในโลกแห่งนั้น มีเด็กผู้หญิงเพียงคนเดียวอาศัยอยู่ ต่อมาเธอได้สร้างหุ่นกระป๋องขึ้นมาเป็นเพื่อนเล่น เจ้าหุ่นตัวนั้นมีความคิดของตัวเองแต่พูดไม่ได้ แต่ราวกับว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมีความปรารถนาสักอย่างเกี่ยวกับตัวเธอเอง
先日、妹の容体が変わりました。
และเจ้าหุ่น ก็พยายามจะช่วยเธอ
お医者様の指示には、もう目を覚ますことはないだろう。
ค้นหามัน การ์ตูนเรื่องนี้แคนนาด ชื่อเรื่องเป็นภาษาไอริชที่มีความหมายมาจากคำว่า clan ซึ่งแปลว่าครอบครัว เป็นการ์ตูนจากเกมจีบสาวมีทั้งหมด2ภาค เอาจริงๆเรื่องนี้สำหรับผมต้องถือว่าผิดคอนเซปต์รายการ เพราะจริงๆผมเคยพูดเอาไว้ว่าผมจะเอาเมะเก่าๆที่ไม่ดูมานานมาดูซ้ำและแสดงความคิดเห็นในตอนนี้ แต่เรื่องนี้ผมดันดูซ้ำหลายรอบมาก เรียกว่าดูใหม่แม่งเกือบทุกปี และทุกครั้งที่ผมดูเนี่ย เรื่องนี้สิ่งที่ผมเห็นบ่อยที่สุด คือความหลากหลายในรูปแบบของความรัก ความรัก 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 คำนี้มีหลากหลายมิติและหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นในแง่ความสัมพันธ์ของชายหญิง พ่อแม่ลูก พี่น้อง มีทั้งความรักที่สมหวังและผิดหวัง สร้างให้ทั้งความสุขเกินกว่าที่คนไร้คู่อย่างผมจะจินตนาการ และบางครั้งมันก็แสดงภาพของความเศร้า ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ทั้งหมดที่ผมพูดไปนั้น เป็นสิ่งที่ผมได้มาจากอนิเมะเรื่องนี้ มันได้โชว์ทุกแง่มุมของความรักออกมามากมาย ผ่านทางโอกาซากิโทโมยะ ตัวเอกที่ปรากฏตัวพร้อมกับวลีที่ว่า ฉันเกลียดเมืองนี้ เพราะมันเต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่อยากจะจำ นี่ช่างเป็นประโยคที่เหมาะสมกับเขาเหลือเกิน เขาเจอประสบการณ์ต่างๆที่เลวร้ายในเมืองแห่งนี้ แม่ผู้เป็นที่รักก็จากไปตั้งแต่ยังเด็ก พ่อก็จมอยู่กับความโศกเศร้าเสียใจ กลายเป็นคนติดเหล้าไม่เอาการเอางาน และกลายเป็นต้นเหตุทำให้ความฝันของเขาต้องจบลง มันมีคำพูดหนึ่งที่ว่าเราจะรู้สึกผูกพันกับบ้าน กับโรงเรียน กับสนามเด็กเล่นใกล้ๆ หรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง มันก็เพราะว่าทุกครั้งที่เราอยู่ในที่แห่งนั้น มองไปยังรอบๆ เราจะเห็นภาพความทรงจำ ภาพของเราในช่วงเวลาที่มีความสุข มันทำให้เรารู้สึกผูกพัน เช่นเดียวกัน หากในที่เราอยู่เต็มไปด้วยความทรงจำแย่ๆ เราก็คงเกลียดและไม่อยากจะอยู่ในที่แห่งนั้น สำหรับเขาเมืองแห่งนี้ที่เขาอาศัยอยู่ก็เป็นเช่นนั้นแหละ หากแต่เมืองแห่งนี้ ก็เป็นเมืองที่ทำให้เขาได้พบกับเรื่องราวมากมาย เขาได้รู้จักเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้เบสออนแค่เรื่องราวความรักของหนุ่มสาว แต่จะโฟกัสไปที่ความรักความผูกพัน ในรูปแบบของครอบครัวตามชื่อเรื่อง เรื่องราวที่ท้อนออกมาคล้ายกับชีวิตจริงจนน่าเหลือเชื่อ ทุกๆคนเข้ามาผูกพันกัน แลกเปลี่ยนความรู้สึก เรื่องราวการใช้ชีวิตซึ่งกันและกัน จนทำให้เรื่องราวมันค่อยๆสนุกขึ้น ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องแนวที่ผมชอบแบบขนาดนั้นน่ะ แต่สำหรับผมพอดูเรื่องนี้ ผมก็รู้สึกว่าสนุก และดูเรื่อยๆ ตลอดทั้งเรื่องทุกตัวละครจะมีเรื่องราวของตัวเอง ให้เราได้ทำความเข้าใจในฉากต่างๆ รวมทั้งมีฉากที่เน้นความ comedy สุดๆ เรียกว่าบางฉากก็ขำมากเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่ามันแทรกเข้ามาอยู่ตลอด ทำให้บรรยากาศที่มีแต่ดราม่าเล็กๆนั้นหายไป กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัว กลมกล่อมอบอุ่น และในภาคแรกมันทำให้ผมรู้สึกอิ่มเอมสุดๆ กับความรู้สึกอันแสนจะอบอุ่น แต่ส่วนที่ผมมองว่ามันพีคจริงๆ มันอยู่ที่ภาค 2 ที่มีชื่อว่า Clannad After Story ถ้าจะว่าไปแล้วไทม์ไลน์ช่วงแรกของภาค 2 มันก็แทบจะดำเนินต่อจากภาคแรกโดยทันที ต้องบอกเลยว่าภาค2สำหรับผม ความอบอุ่นที่ได้รับมาตั้งแต่ซีซั่น1 มันเหมือนกับระเบิดเวลา
先日、
เพราะในภาคที่ 2 จะกล่าวถึงช่วงที่
妹の容体が変わりました。
ทั้งสองคนโทโมยะและนางิสะได้แต่งงานกันแล้ว
お医者様がおっしゃるには、もう
จนกระทั่งวันหนึ่งนางิสะได้ท้องและคลอดลูก
目を覚ますことはないだろう
ความอ่อนแอของร่างกายทำให้หญิงสาวในอาการทรุดแย่ลง กระทั่งวินาทีที่เด็กน้อยที่นามว่าอุชิโอะได้ลืมตาขึ้นมา ชื่นชมแสงสีของโลกอันแสนสวยงาม มันคือวินาทีเดียวกันกับที่ลมหายใจสุดท้ายของนางิสะ ผู้เป็นแม่ได้จากไป เธอได้ฝากหัวใจดวงน้อยๆไว้ให้กับโทโมยะแล้ว น่าเสียดาย ที่เธอมาส่งลูกน้อยได้เพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของชีวิตเท่านั้น พอเริ่มภาคที่2ตัวละครต่างๆจะโตขึ้น แล้วพบกับเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสขึ้น แต่การตายก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องราวเช่นกัน เพราะหลังจากที่สีดำเข้ามาทับถมจิตใจของตัวเอกอย่างโทโมยะ และจิตใจของเราที่เป็นคนดูแล้ว เรื่องราวต่อไปของการ์ตูนจะนำพาคุณไปสู่ยางลบอันเล็กๆยางลบอันเล็กๆที่เขาให้มา จะค่อยๆพาคุณลบสีดำเหล่านั้นออกไป ความรู้สึก จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งในเรื่องในส่วนนี้ต่างหาก ที่ผมไม่อาจจะอธิบายความรู้สึกในช่วงนั้นได้เลย มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทั้งอบอุ่นและหมองเศร้า เสียน้ำตาโดยที่ไม่รู้ตัวไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง ถึงกระนั้นผมก็ยังนั่งดูมันจนจบลง ท้ายสุดแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สอนให้ผมได้รู้ว่า ความรักรูปแบบหนึ่งที่เราโชคดีที่สุดที่เราได้รับมา คือความรักจากครอบครัว ความรักที่มอบให้เราได้ทุกเมื่อโดยที่เราไม่ต้องแสวงหา บางทีในวันที่เรายังเด็ก เราอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่พ่อแม่เป็นในสิ่งที่พ่อแม่ทำแม้แต่ในตอนที่ผมนั่งอัดคลิปอยู่นี่ ผมเองก็อาจจะยังคงไม่เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ซึ่งในเรื่องนี้โทโมยะตัวเอกของเราก็เป็นเช่นกัน ตลอดชีวิตของเขาแสดงให้เห็นตั้งแต่ภาคแรก เขาผิดหวังในตัวนาโอยุกิผู้เป็นพ่อมาตลอดจนในวันที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ เขาได้กลายเป็นพ่อคน เขาระลึกถึงช่วงเวลาดีๆที่พ่อของเขาเคยมอบให้ และวิถีชีวิตของพ่อที่เขาเคยเกลียดชัง ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้เขายืนหยัดอีกครั้งเพื่อครอบครัว พวกคุณรู้อะไรไหม เรื่องหนึ่งที่เหมือนกับแบดโจ๊กที่ตลกร้ายเกี่ยวกับผมตอนดูเรื่องนี้ก็คือ ผมดูเรื่องนี้มาหลายครั้งก็จริงแต่ผมดูเรื่องนี้ครั้งแรกตอนม.2 ผมดูภาค After Story จบในช่วงเวลาที่ผมเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล และหลังจากนั้นท่านก็จากไป มันช่างเป็นเวลาที่ ประจวบเหมาะเหลือเกินที่อนิเมะที่สอนเรากับความสัมพันธ์ในครอบครัว แสดงรูปแบบความรักในครอบครัว ผมดันดูมันจบ ก่อนวันที่คนสำคัญในครอบครัวของผมจะจากไป บางทีคำพูดหนึ่งผมไม่รู้ว่าผมยังเด็กเกินไปเกินกว่าจะสอนใครได้หรือเปล่าแต่ข้อคิดอย่างนี้ผมได้จากเรื่องนี้ณตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผมดูมันจบ จนช่วงเวลาที่กลับมาดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าในตอนนี้ก็คือ พวกเราทุกคนต่างโหยหาความรักครับความรักมันเป็นอะไรที่มีความสุข บางคนอาจจะท้อแท้ บางคนอาจจะไม่กล้าที่จะไปไขว่คว้ามันมา แต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็โหยหามาอยู่ดี แต่สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนเอาไว้ก็คือ จงรักษาความรักที่เรามีอยู่แล้วเอาไว้ให้ดีที่สุด และจงใช้เวลาดื่มด่ำความสุขกับมันให้นานที่สุด นี่อาจจะเป็น สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนในช่วงวันวาเลนไทน์ปีนี้ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ซับ แชร์ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
やんちゃな焼き団子、優しいあん団子、少し。